แข็ง ยาว ใหญ่ ดี ขอทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งตลอดกาล ยาว ขอให้ทุกคนมีอายุยั่งยืนยาวนาน เหมือนเส้นด้าย ใหญ่ ขอให้ทุกคน และลูกหลานของท่าน เป็นใหญ่เป็นโต อยู่ในวงการสังคม เป็นคนดี มีศีลมีสัตย์ มีคุณธรรมตลอดกาล ดี ขอให้ลูกหลานกัลยาณมิตรของทุกคน คนรอบข้าง เป็นคนดี ไม่คิดคดทรยศ ไม่ต่อหน้าพับพับพับรับหลังตะโก ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ เอาดีใส่ตัว เอาช่วยคนอื่น ฟ้องนาย เอาดีเข้าแต่ตัว ขอท่านทั้งหลาย จงเจอแต่คนดีรอบข้างตลอดไป นี่ขอให้ท่านทั้งหลาย จงแข็งยาวใหญ่ดี ดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันนี้เสียงตามสายและเป็นวันเก้าค่ำ <coughs> ขอ แผ่อนุโมทนากุศลจิตที่ได้ไป อยู่ปริวาส แล้วก็ไปนั่งกรรมฐานมา สิบวันสิบกว่าวัน ขอบุญกุศลนี้จงสำลิดผลกับทุกท่าน ที่ได้ยินเสียงตามสายนี้ ขอทุกท่านคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดอะไรก็ขอให้เป็นมรรคเป็นผล ทำอะไรก็ขอเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าก้าวไกลตลอดไป ปีเก่ากำลังจะผ่านพ้นไป ปีใหม่ก็ใกล้เข้ามา ถ้าปีเก่าปีใหม่คนเราไม่ทำตัวใหม่ ไม่ปรับปรุงแก้ไขเสริมเติมต่อแต่ง มันก็แค่นั้นเอง ปีไหนๆมันก็เหมือนกัน แต่ถ้าเราเสริมเติมต่อแต่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วินาทีใหม่ นาทีใหม่ ชั่วโมงใหม่ วันใหม่ เวลาใหม่ ปรับปรุงแก้ไขคนที่บกพร่องกับพ่อแม่ ก็หันหลังให้กับความบกพร่อง หันหน้า มาหาพ่อแม่ดูแลพ่อแม่ เราเคยบกพร่องกับเพื่อนฝูง ก็ทำตัวไม่บกพร่อง ไม่เอารัดไม่เอาเปรียบใคร นี่ก็ใช้ได้แล้ว เป็นคนดีของสังคมแล้ว ช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกัน ก็เป็นมรรคเป็นผลแล้ว พวกเราจง อยู่อย่างมีคุณค่า อย่าอยู่แบบไร้ค่า ไร้ราคา ปลา ในท้องทะเล กลุ่มหนึ่งมันอยู่กันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านตัว ปลาตัวหนึ่ง มันแหวกว่ายไปแถวเรือประมง คนในเรือประมงก็บอกว่า เราจะไปจับปลาที่ ตรงนั้นตรงนั้นปลาชุม ไอ้ปลาตัวเนี้ยมันได้ยินเข้ามันก็แหวกว่ายกลับมาบอกพรรคพวกมันว่า พรุ่งนี้เขาจะมาจับปลาพวกเราโดยใช้อวน เท่านั้นแหละ ไอ้ปลาส่วนใหญ่มันก็แหวกว่ายหนีหมด ไอ้ตัวหนึ่ง นะ มันก็บอกโอ้ย ตามยถากรรมเถอะวะ ไอ้ตัวหนึ่งบอกยอมตายแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกเอาละเราหนีไปตรงไหนก็ไปเจอชาวประมงก็จับเราอีก เรามารวมคิดกันว่าจะทำอย่างไร ไอ้ตัวที่หนีแล้วก็หนีไป ไอ้ที่เหลือก็บอกว่ากลุ่มหนึ่งเวลามันจับเราอยู่ในแหในอวน เราก็ช่วยกันกัดแหอวนให้มันขาด แล้วเราก็ จะแคล้วคลาด ตกมาใน ท้องทะเลเราก็แหวกว่ายหนีไปได้ ต้องช่วยกันสามัคคีคือพลัง ปรากฏว่าพอถึงเวลา นะ มันก็ ถูกอวนถูกแห จับขึ้นไปมันก็ช่วยกันกัดแห ทุกตัวมันช่วยกันกัดหมด ปรากฏว่าแหขาดปลาก็ล่วงลงน้ำมันก็แหวกว่ายหนีไป ไอ้อวนอีกอันหนึ่ง ไอ้ปลามันก็บอกว่าอืมเราปล่อยตามยถากรรม มันก็ถูกจับขึ้นไป ไอ้ปลาตัวหนึ่ง มันก็ ทำเป็น แกล้งตายอยู่บน บนสันเรือ ไอ้ประมงก็บอกแม่ตัวนั้นมันขี้แงใจมันเสาะเหลือเกิน เออเขาก็เลยไม่ได้สนใจมัน ไอ้ปลาตัวนี้มันก็เกิดดิ้นกระดกกระดกกระดกกระแดกตกลงไปในทะเลแหวกว่ายหนีน้ำไปได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มันบอกว่าตามยถากรรมมัน มันไม่แหวกว่ายมันต่อตาม ว่าชีวิตมันจะเป็นไงมันก็ยอม เขาก็จับไอ้ตัวเนี้ยโยนเข้าในห้องเย็น ตาย เห็นไหม ปลามยังดิ้นรน ไม่ท้อแท้ท้อถอย ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันต้องดิ้นรนไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย และชีวิตเราจะมีความสุข ในโอกาสนี้ ก็ขอให้ทุกคนจงได้ หน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้าปากกัดตีนถีบ สู้ ไปให้ได้ชัยชนะ เพราะชีวิตพวกเราต้องไม่สู้ไม่ถอยทำดีเรื่อยไปชนะลูกเดียว ไม่สู้กับความชั่วช้าเร็วทรามไม่ถอยจากการสร้างคุณงามความดี และทุกคนต้องทำดีเรื่อยไป ที่สุดก็ชนะลูกเดียว ขอทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขลาภผลผลทวีวันต่อไปจะได้สวดมนต์ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกันสืบต่อไปขอทุกท่านจงทำจิตให้เป็นสมาธิ หันหลังให้กับความผิดพลาดที่เป็นบทเรียนมาตั้งหน้าตั้งตาทำคุณงามความดีและชีวิตเราจะได้มีความผาสุกสวัสดีและขอเจริญพร